ตัดต่อวีดีโอในโทรศัพท์ด้วยแอป inshot ตอนที่ 2 ครับผมจะมาพูดถึงการกำหนดขนาดวิดีโอให้เหมาะสมกับสื่อต่างๆ เช่น Facebook YouTube กำหนดขนาดเท่าไหร่ดี ไปดูกันเลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube เรามาลุยกันต่อเลยครับ ในบทที่ 2 ครับกำหนดขนาดวิดีโอนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เรามาเปิดแอป inshot กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ นี่แอป inshot นะครับ แล้วเราก็เลือกวิดีโอเลยตรงนี้นะครับ กดเลยตักลงไปนะตรงนี้ครับถ้าใครเนี่ยได้เคยทำ inshot แล้วนะ มันก็จะเซฟไว้ให้เราตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ผมขอเลือกอันใหม่เลยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมได้สอนไปในบทแรกแล้วนะ ถึงวิธีการเลือกไฟล์นะครับ พี่น้องทุกคนจิ้มเลือกได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้ทั้งคลิปวิดีโอครับผมจะเอาคลิปไหนเราก็จิ้มเลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็จิ้มนะครับ ต้องหาให้เป็นติ๊กถูก หรือจะเอารูปภาพก็ได้นะครับ จะเอาคลิปนี้ก็จิ้มเลย ต้องเอารูปภาพก็จิ้มรูปภาพนะครับ แล้วเราก็จิ้มเลย เอาอันไหนดีเอ่ยรูปเดิมเลยครับ รูปนี้ตึ๊ก โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดติ๊กถูกด้านล่างเลย เราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าจะตั้งขนาดวิดีโอเท่าไหร่ดีนะตอนนี้ครับ ถ้าเราทำคลิปลง YouTube ขนาดวิดีโอของเราเนี่ยก็จะต้องเป็น 16:9 นั่นเองครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วนถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็ได้ทั้ง 2 แบบคือ 16:9 หรือว่า 1:1 หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้เลยครับส่วนถ้าใครจะทำลง TikTok ก็เป็น 9:16 นะครับ อันนี้ไล่ฟังคอนเซปต์ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ กดติ๊กถูกเลยป้อง เสร็จแล้วนะครับ อ้าว ตรงนี้ครับ มาดูวิธีการกำหนดขนาดวิดีโอกันนะครับ นี่ให้เรากดที่คำว่าตรงนี้ครับ ใน Android นะครับ จะเป็นรูปนี้แล้วเขียนคำว่า ผ้าใบนะ โอ้ งงจังเลยนะครับ ถ้าใน iPhone นะครับ น่าจะเขียนคำว่าอะไรดีเอ่ย ผ้าใบ Canvas หรือเปล่าครับผม อ้าว คำอะไรก็ตามไม่กลัว จิ้มเลยครับ ตึ้ง เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีขนาดให้เลือกเลยนะ เราไล่ไปทีละตัวกันได้เลยครับ ตัวแรกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายสุดตรงนี้นะเขาเขียนคำว่าต้นฉบับก็คือขนาดเท่าต้นฉบับครับ นี่ต้นฉบับผมครับเป็น 16:9 อันนี้ก็คือลง YouTube กับ Facebook ได้นะครับ แนวผืนผ้า ต่อมาที่ 2 ครับ 1:1 นี่จิ้มลงไปเลยครับ 1:1 เห็นไหมคือเราถ่ายมา 16:9 เนี่ยถ้าจะให้เป็น 1:1 เนี่ยตัวนี้มันต้องเหลือขอบ เพราะฉะนั้นแอปนี้เลยเอาเจ้าตัวคลิปของเราเนี่ยครับซ้อนเป็นเจ้าตัว background ให้เลย เห็นไหมครับ 1:1 ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองครับ อันนี้เหมาะกับ Facebook นะครับ อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมาะกับ Facebook ต่อมาครับ 4:5 4:5 ปึ้งดูซิเป็นยังไงเอ่ย อันนี้นะครับน่าจะเหมาะกับพวก IG หรือเปล่าครับ 4:5 เห็นไหมครับผมน่าจะเหมาะกับ IG นะ และอันนี้ครับ 16:9 ชัดเจนเลยครับไอคอน YouTube นะครับนะตัวนี้ขออภัยนิดนึงนะครับ ด้านล่างไม่เห็นตัวหนังสือนะครับผมตรงนี้ จิ้มเลยครับ 16:9 ก็เป็น YouTube ตึ้งเห็นไหมครับ YouTube ต่อมาครับนี่ 9:16 นี่ เห็นไหมครับชัดเจนเลย 9:16 เห็นไอคอนก็รู้เลยครับว่ามันเป็นของอะไรครับ Tik Tok นั่นเอง 9:16 ครับกดเลยครับ 9:16 ป้องเห็นไหมครับนี่แหละ TikTok เป็นแนวนี้นะครับส่วนที่เหลือครับแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ3:4 4:3 2:3 3:2 อันนี้ไม่รู้ใช้กับอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ 4-5 ตัวนี้เนี่ยแหละครับผมโอเคไหมครับเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วครับสมมุติว่าผมจะเอาคลิปลง TikTok นะผมก็กดติ๊กถูกเลยติ๊กคล้ายๆกันเลยนะเลือก TikTok กดติ๊กถูกเลยต้องเมื่อเราเลือกอัตราส่วน 9:16 แล้วนะครับในนี้นะครับยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะปรับละเอียดได้อีกเราไปดูกันนะครับนี่เห็นไหมครับสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นแบบว่าคลิปนี้นะครับอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างลองกดบนดูซิ เห็นไหมครับตรงนี้ไปอยู่ด้านบนนะแล้วลองกดล่างดูซิก็เจ้าคลิปนี้ก็มาอยู่ด้านล่างแทนเห็นไหมครับตัวนี้เป็น background เฉยๆนะครับผม นะตัวนี้ครับกดให้มันเป็นเต็มจอดูครับเต็มจอปัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่เต็มจอเลยนะครับ นะเสร็จแล้วครับถ้าเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็อย่าลืมกดติ๊กถูกตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราต้องการย้อนกลับไปที่ต้นฉบับกดที่ต้นฉบับได้เลยนะครับ กดได้เลยครับปึ้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะครับมีติ๊กถูก2ติ๊กอยู่มุมซ้ายคืออะไรเอ่ยที่ตรงนี้ครับกดไปที่ผ้าใบตัวนี้เหมือนเดิมเลยผ้าใบนะครับ เห็นไหมครับถ้าผมเลือกสัดส่วนอันนี้แล้วเนี่ยปุ๊บนะแล้วผมเนี่ยอยากจะบังคับว่า ทุกๆคลิปเนี่ยที่มันอยู่ในแอป inshot ในโปรเจกต์ของผมเมื่อกี้เนี่ย กดครั้งเดียวจะให้มันแปลงทุกคลิปเลยได้ไหมจานคำตอบคือได้ครับตรงนี้นะครับเรากดติ๊กถูกตัวนี้เลยเห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับกดเสร็จปุ๊บ นะเขาจะบอกว่านำไปใช้กับทุกคนก็คือนำไปใช้กับทุกคลิปที่มีอยู่ในไทม์ไลน์ที่เมื่อกี้ผมเลือกแล้ว จิ้มได้เลยครับปึ้ง เสร็จแล้วครับอ้าวดูนะครับคลิปแรกครับเป็นแบบว่า10แนว TikTok ครับ9:16 เต็มจอ มาดูคลิปที่2ครับเห็นไหมครับ คลิปที่2นะครับก็เป็นแบบ TikTok เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ9:16 แล้วก็แนวเต็มจอ โอ้โหรู้สึกว่าแอปนี้เนี่ยนะเข้าใจเราอย่างดีเลยนะเพราะว่าเราขี้เกียจที่จะมาต้องนั่งทำทีละคลิปกดครั้งเดียวมันทำให้รวดเลยโอ้แจ๋วจริงๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ บทนี้นะครับก็จะพูดถึงวิธีการกำหนดขนาดวิดีโอให้เหมาะสมกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับบทต่อไปนะครับผมจะพูดถึงวิธีการตัดวิดีโอนะซึ่งมีถึง3รูปแบบเลยในแอปนี้ซึ่งโอ้โหแจ๋วมากๆเลยครับเตรียมไปดูกันได้เลยนะครับนะพี่น้องท่านไหนมีข้อสงสัยอย่างไรสอบถามมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมไว้เจอกันในบทต่อไปครับ ขอบคุณมากครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด